วะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เอ้ยตัวนี้โดนทับ
ไหน
อ้าวหมูแดง
เอาหมูแดงมันหูลู่อยู่กับพ่อแค่คนเดียว
หมูแดง เอาอะไรอ่ะเอาอะไร เอามาเอามือมาเอามือมาเอามือมา
พ่อ เมื่อกี้ที่พ่อกดถ่ายไปอ่ะ
หืม
ตอนแรกที่พ่อกดถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าพ่อกดถ่ายหรือยังหนูก็กดไปอีกครั้ง
ไม่เป็นไร
อืม
หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะคลิปเก่าเมื่อกี้ไปแล้วมั้ง ทำไมหนูเป็นคนอย่างนั้นวะ
ยังไง นี่ถ่ายคลิปอยู่นะอย่าถ่ายหน้าเลย เห็นมือ
ไม่ใช่พ่อกดถ่ายไว้ตอนที่อายขอร้องอ่ะพ่อจะได้เอาไปล้อเลียนมัน
เหรอ
เออ
อืม เฮ้ยมันขี้อ๋อไม่ได้ขี้ น
หีมาละบางกันนะ
่ บางแก้ว
ทำไมต้องบางแก้วด้วย
นี่ตัวนี้สวย
โอ้ยมึงถ่ายไม่ได้เป็นเรื่องเลยอ่อนวะ
มันหนาวอ่ะนี่ไอจิ๋วไอจิ๋ว มันลืมตากันหรือยัง ไอตูดตุ๊บตุ๊บ
มึงอะเกณฑ์มึงก็ถ่ายมึงกดถ่ายซ้ำทำไมวะ
หนูไม่รู้ก็พ่อบอกก็พ่อไม่ได้บอกว่า พ่อกดแล้วนะอย่างเงี้ย
เกี่ยวหรอเบื่อวะ ไม่ได้เรื่องเลย ไปไหน หมูแดง ดูโลกสิเนี่ยมาเข้ามาดูโลกไปให้นม หาความจำเต็มอีกแล้วอ่ะ เพราะไอ้เกรซน่ะ ตายหัวกันทำไมวะเนี่ย นอนกองกันเป็นขี้หมาเลย <laughs> ไอ้ตัวเนี้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยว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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ไม่ใช่ตัวนี้แน่ตัวนี้ นี่ไอ้จิ๋วอยู่นี่ เจ๋ว ฮะ โอ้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 ดูทำดูทำ ถ่ายดูอีแม่มันนะ อีหมูแดงเฮ้หมูแดงไว้ หมูแดงไว้ ดูลูกไปเข้าไปดูลูก จะเอาอะไร เจ้าจะเอาอะไร จะมือหมูแดง พอยังอ่ะขี้เกียจแล้วน่ะลงคลิปแล้ว มันนอนกันแล้วเนี่ย เจียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูใกล้เลยดูใกล้ ใกล้ นี่จิ๋วอยู่นี่ งั้นเจ้าตัวเนี้ยตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ก็ใหญ่ เฮ้ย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  เฮ้ยน่ารักอะทำไมมันหมูเป็นเงี้ยหมูเปื้อนอะไรมาวะ หมูดำดำ อืม อืมตายตายทำไมคนตรงนี้เป็นอย่างเงี้ยหลังอานเหรอเท่แล้วน่ะ เกตตัวนี้หลังอานเหรอ ไอ้เกตตัวนี้หลังอานเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเคแค่นั้นแหละบ๊ายบายเดี๋ยวดูใหม่